สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันวันเสาร์นะคะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบสอง เมษายนนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่รับชมคลิปขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกคนที่กดติดตามขอบคุณ Super Thanks ด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะวันนี้วันกับคูเปอร์ โอ้สวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับก่อน วันนี้จะมาอัปเดตข่าวดีสำหรับผู้เกษียณอายุนะคะหรือคนที่จะเรียกร้องผลประโยชน์ในการเกษียณอายุซึ่งเรากังวลกันมาสองอาทิตย์นะคะ ได้ไหมทุกคนสอง สองอาทิตย์นะวันว่านะเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนของประกันสังคมที่ หลายๆคนก็มีข้อสงสัยแล้วก็มีปัญหานะคะในเรื่องนี้เกี่ยวกับ เขาไม่รับหนึ่งเขาจะไม่รับทางโทรศัพท์ในการที่จะเปลี่ยนข้อมูลอะไรต่างๆที่เราจะอัปเดตนะคะ ก็จะยืนยันตัวตนทางโทรศัพท์เขาก็จะไม่รับตรงนี้แต่ว่าณวันนี้นะคะเขามีการอัปเดตในเรื่องนี้เนาะในเรื่องของการยืนยันตัวตนของประกันสังคมเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนิดนึงนะคะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้วทำไมเขาจะเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะโดนแรงกดดันด้วยวันว่านะคะ ฝ่ายบริหารของทรัมป์นะคะเปลี่ยนเกี่ยวกับข้อกำหนดที่ต้องยืนยันตัวตนด้วยตนเองสำหรับประกันสังคมนะคะ ฝ่ายบริหารของทรัมป์เนี่ยกำลังถอยกลับข้อกำหนดในบุคคลที่ประกาศสำหรับชาวอเมริกันที่กำลังมองหาบริการที่สำนักงานประกันสังคมซึ่งกำหนดให้มีผลบังคับใช้ในวันจันทร์นะคะ ลิส ฮุสตันนะคะโฆษกทำเนียบขาวเนี่ยกล่าวในแถลงการต่อ เอ็น พี อาร์ นะคะเมื่อวันพฤหัสบดีเนี่ยว่าบริการโทรศัพท์เนี่ยจะยังคงดำเนินต่อไปสำหรับผู้ที่จะใช้บริการผ่านหน่วยงานนะคะ ซึ่งเธอเองก็กล่าวว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะได้ ให้คำมั่นนะคะซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าจะปกป้องประกันสังคมนะคะแล้วก็จะถอนรากถอนโคนของเสีย การฉ้อโกงแล้วก็การล่วงละเมิดทั่วทั้งรัฐบาลกลางนะคะ ทีมต่อต้านการฉ้อโกงประกันสังคมนะคะได้ทำงานด้วยตนเองตลอดเวลาเพื่อปรับปรุงความสามารถทางเทคโนโลยีและตอนนี้พวกเขาสามารถระบุการฉ้อโกงในการเรียกร้องที่ยื่นทางโทรศัพท์ได้แล้วนะคะก็คือเขามีการแก้ปัญหาแล้วก็ มีผลลัพธ์ที่ออกมาในทางที่ดีนะคะเจ้าหน้าที่ประกันสังคมนะคะประกาศครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้วว่าผู้ที่ยื่นคำร้องหรืออ่า จะยื่นเกี่ยวกับผลประโยชน์เนี่ยจะต้องเดินทางไปยังสำนักงานภาคสนามในท้องถิ่นด้วยตนเองหากพวกเขาไม่สามารถใช้ระบบตรวจสอบออนไลน์ของหน่วยงานได้นะคะนโยบายนี้จะจำกัดบริการโทรศัพท์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายสำหรับผู้รับผลประโยชน์จำนวนมากได้อย่างมีประสิทธิภาพอันที่เราอัปเดตไปนะคะการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะพบกับความกังวลจากผู้สนับสนุนผู้สูงอายุและผู้ พิการตลอดจนฝ่ายนิติบัญญัติ สมาชิกสภาคองเกรสจากพรรคเดโมแครตหลายสิบคนนะคะมีการส่งจดหมายถึงผู้นำหน่วยงานเพื่อขอให้พวกเขาเนี่ยพิจารณาการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เพราะมันจะสร้างอุปสรรคเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่จะ ใช้บริการนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ห่างไกลจากสำนักงาน ศูนย์จัดลำดับความสำคัญของงบประมาณและนโยบายซึ่งเป็นกลุ่มนักคิดฝ่ายซ้ายนะคะในวอชิงตันที่สนับสนุนความยุติธรรมทางเศรษฐกิจเพิ่งเผยแพร่การวิเคราะห์ที่พบว่าข้อกำหนดการเดินทางจะเท่ากับการเดินทาง สี่สิบห้า ไมล์สำหรับผู้สูงอายุประมาณ หก ล้านคนนะคะ ตามรายงานนะคะของเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวที่พูดโดยไม่เปิดเผยตัวตนเพื่อพูดโดยทั่วไปเกี่ยวกับตำแหน่งของฝ่ายบริหารของทรัมป์สำนักงานประกันสังคมได้กับข้อกำหนดนะคะเหล่านี้เนื่องจากทีมต่อต้านการฉ้อโกงนะคะใช้ความสามารถทางเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างรวดเร็วซึ่งตอนนี้หน่วยหน่วยงานเนี่ยสามารถจะดำเนินการตรวจสอบการต่อต้านการฉ้อโกงในการเรียกร้อง ทั้งหมดนะคะที่ยื่นทางโทรศัพท์ เจ้าหน้าที่กล่าวในแถลงการนะคะว่าการปรับปรุงทางเทคโนโลยีเหล่านี้จะสามารถ คือติดอะไรที่มันแบบ ผิดปกติอะทุกคนเขาก็จะมีการ mark นะคะในบัญชีของบุคคลนั้นนะคะจากนั้นบุคคลเหล่านี้ที่ที่ถูก mark ไว้นะคะว่าเป็น ผิดปกติอะจะต้องเดินทางด้วยตนเองเพื่อตรวจสอบนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวที่ดีนะคะก็คือสามารถจะใช้โทรศัพท์ยืนยันตัวตนนะคะ เกี่ยวกับการจะเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าอันไหนที่มันผิดปกติเนี่ยเขาก็จะให้ เรียกคนที่โทรไปน่ะจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเนี่ยให้เข้าไปยืนยันตัวตนอะไรประมาณนี้นะคะ สรุปแล้วที่เขาบอกว่าจะไม่รับทางโทรศัพท์ตอนนี้เขาหาวิธีการได้แล้วนะคะก็คือจะยังคงดำเนินการต่อไปนะคะ ก่อนในการแถลงการนะคะแม็กซ์ ลิชแมนนะคะประธานแล้วก็ ซี อี โอ ของคณะ กรรมการแห่งชาติเพื่อรักษาประกันสังคมและก็ Medicare เรียกการพลิกกลับครั้งนี้นะคะว่าชัยชนะสำหรับผู้รับผลประโยชน์ประกันสังคมทั่วประเทศซึ่งฝ่ายบริหารของทรัมป์นะคะเขาบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนนโยบายจากความดีของหัวใจของพวกเขาอันนี้เขากล่าวนะคะพวกเขาตอบสนองต่อแรงกดดันจากสาธารณชนนี่เป็นชัยชนะสำหรับการสนับสนุนในระดับรากหญ้าและก็ระดับชาตินะคะโดยและในนามของผู้สูงอายุหลายล้านคนที่ต้องพึ่งพาบริการโทรศัพท์จากสำนักงานประกันสังคมนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะทุกคน เขาบอกว่าขณะนี้สำนักงานประกันสังคมกำลังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่รวมถึงการเลิกจ้างอย่างกว้างขวาง การปิดสำนักงานภูมิภาค และการปรับโครงสร้างหน้าที่ทั่วไปทั่วทั้งหน่วยงาน การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้ผู้สนับสนุนกังวลเกี่ยวกับการเข้าถึงบริการที่ผู้สูงอายุจำนวนมากของประเทศที่พึ่งพาประกันสังคมนะคะ เห็นไหมนี่เขาบอกว่าการบริหารประกันสังคมก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวกับโทรศัพท์ ก็สำนักงานประกันสังคม ssa นะคะ ได้เพิ่มเครื่องมือป้องกันการฉ้อโกง เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเรียกร้องไฟล์ทางโทรศัพท์ได้อย่างปลอดภัย อันนี้มีผลในวันจันทร์ที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ ระบบ ssa ใหม่นะคะ โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อวิเคราะห์รูปแบบแล้วก็ความผิดปกติภายในบัญชีของบุคคล จะสามารถตรวจจับความผิดปกติในการเรียกร้องผ่านโทรศัพท์ได้ ความผิดปกติจะกระตุ้นให้ผู้ที่มีแอปพลิเคชันในการเขาเรียกอะไร ติดธงนะคะ ต้องพิสูจน์ตัวตนด้วยตนเอง เพื่อดำเนินการต่อนะคะ หน่วยงานระบุว่าสิ่งนี้สร้างสมดุลระหว่างความปลอดภัยกับการเข้าถึงสำหรับผู้ที่ไม่สามารถยื่นเอกสารออนไลน์หรือเยี่ยมเข้าไปที่สำนักงานได้นะคะ ก็เมื่อวันที่ แปด เมษายนนะคะ หน่วยงานยืนยันใน X นะคะ ว่าการยืนยันตัวตนสำหรับการเรียกร้องด้วยตนเองทั้งหมดเนี่ยจะดำเนินต่อไป โดยเสริมว่าโทรศัพท์ยังคงเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้สำหรับสาธารณชน แต่จากการเรียกร้องทางโทรศัพท์ สี่จุดห้า ล้านครั้งในแต่ละปี เจ็ดหมื่น ครั้งอาจถูกติดธงนะคะ เหมือนกับมาร์กนะคะว่ามันผิดปกตินะคะ เรากำลังปรับปรุงวิธีที่เราให้บริการประชาชนให้ทันสมัย เพิ่มทั้งความปลอดภัยและการเข้าถึง อันนี้ลีแลนดูเด็กนะ รักษาการกรรมาธิการประกันสังคมกล่าวในแถลงการณ์นะคะ สิ่งนี้เป็นไปตามคำแถลงก่อนหน้านี้ในเดือนมีนาคมที่ ssa ระบุว่าผู้ที่ไม่สามารถใช้บัญชีออนไลน์ My Social Security นะคะ ส่วนตัวได้จะต้องไปที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่เพื่อพิสูจน์ตัวตนด้วยตนเอง การเปลี่ยนแปลงเบื้องต้นนี้กำหนดให้บุคคลที่จะเรียกร้องผลประโยชน์การเกษียณอายุหรือผู้รอดชีวิตต้องเดินทางไปยังสำนักงานภาคสนามในท้องถิ่น เพื่อก่อการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนแม้ว่าพวกเขาจะเริ่มกระบวนการทางโทรศัพท์ก็ตาม เขาบอกว่านโยบายที่เข้มงวดขึ้นนี้ในขั้นต้นแบบล่าช้าไปสองสัปดาห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงวันที่สิบสี่เมษายนนะคะ ssa ยังปรับนโยบายสำหรับผู้ที่สมัครประกัน ทุพพลภาพประกันสังคมนะคะ Medicare หรือรายได้เสริม ช่วยให้พวกเขาเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนทางโทรศัพท์ในขณะที่ส่วนใหญ่รักษาข้อกำหนดด้วยตนเองสำหรับผู้รอดชีวิต การเกษียณอายุและก็ผลประโยชน์เสริมคู่สมรสหรือบุตรนะคะ ตอนนี้นะคะรัฐบาลได้ดำเนินนโยบายโทรศัพท์เพิ่มเติม โดยโฆษกทำเนียบขาวบอกกับ เอ็น พี อาร์ ว่าบริการโทรศัพท์ยังคงเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้สำหรับผู้ที่จะต้องการ ใช้บริการนะคะ การประกาศนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการอภิปรายอื่นๆ เกี่ยวกับการดำเนินงานของ ssa นะคะ กรมประสิทธิภาพของรัฐบาลนะคะ อีลอน มัสก์หรือโดสนะคะ ระบุสำนักงานประกันสังคมเกือบ ห้าสิบ แห่งทั่วประเทศที่วางแผนจะปิดในการเสนอ เกี่ยวกับการลดขนาดการใช้จ่ายของรัฐบาล ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่หักล้างโดยสำนักงานประกันสังคม ซึ่ง กล่าวว่า รายงานการปิดสำนักงานภาคสนามเนี่ยเป็นเท็จนะคะทุกคน ก็สรุปแล้วนะคะว่าบริการโทรศัพท์ยังคงเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้สำหรับผู้ที่จะใช้บริการนะคะทุกคน คือถ้าเป็น ขโมยเนี่ยเขาเอาข้อมูลเราโทรไป ตอนนี้เขามีอาจจะเป็นเครื่องดักจับหรืออะไรเนี่ยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดปกติเขาก็จะมาร์กติดธงไว้นะคะ แล้วก็ถ้าจะทำให้สำเร็จเนี่ยต้องคนนั้นต้องไปยืนยันตัวตนนะคะ ถ้าเกิดไม่แน่ใจอะไรประมาณนี้นะคะ วันก็เอา ข่าวอัปเดตเรื่องนี้มาให้ทุกคนฟังนะคะ ยังไงก็วันนี้วันก็มาเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็โชคดีกันทุกคนค่ะ คลิปนี้วันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ